เตรียมรับพร วันนี้วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม ขึ้น3 ค่ำเดือน 5 แล้ว ปีมะเส็ง นับตามไทย เช่นเคย สาธุชนคนใจบุญ วิถีพุทธ ที่เคยตั้งสัจจะอธิษฐานมา จะมาให้บนเมืองมนุษย์ ที่เมืองมนุษย์มี ประเพณีให้ มีผู้ขอ มีผู้ให้ อยู่ที่เมืองมนุษย์ เมืองอื่นไม่มี เปรตนี่มีแต่ผู้ขอ แต่ไม่มีผู้ให้ เปรตเลยขอข้ามภพข้ามภูมิ อาศัยว่าอยู่ติดกันกับมนุษย์ เปรตนี่นะ อยู่ติดกับ มนุษย์ภูมิ สองภูมินี้ติดกันอยู่บนโลกใบเนี้ยเปรตไม่ได้อยู่โลกใบอื่นนะอยู่บนโลกใบนี้ คนเจอคนเห็นบ้างเป็นบางทีบางหน เพราะกายทิพย์กายละเอียด ไม่ได้เห็นกันบักบักบ่อยๆเหมือนกับ กายทึบ แล้วก็จะเป็นขี้อายเปรตก็จะขี้อาย ไม่กล้า ไม่มีความงดงาม จะอวดจะโชว์ ก็เลยว่าต้องอยู่อีกมิติหนึ่งที่มันเป็นทิพย์นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็น กายหยาบ อายมนุษย์แย่เลย เพราะไม่สวยไม่งาม สันฐานร่างกาย ผิดสัดผิดส่วนจากมนุษย์ ผิวพรรณไม่ได้ผ่องใสเหมือนมนุษย์ หน้าตาไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนมนุษย์ มีแต่ความทุกข์ความโศก แขนก็จะไม่ได้ มีกล้ามเนื้อมีผิวพรรณผ่องใส เนื้อแห้งติดกระดูก อันเนี้ยเขาก็เลยว่าอ๋อ ให้เป็นพวก ที่มนุษย์ไม่สามารถ จะเห็นได้ เป็นกายละเอียดกายทิพย์ไป แต่มนุษย์เสียเปรียบนะพวกนี้เห็นมนุษย์ตลอด รู้ว่าตรงนี้มีมนุษย์ รู้ว่ามนุษย์พวกนี้กำลังจะให้ จะยกบุญให้จะอุทิศส่วนบุญให้ อุทิศนั่นแหละแปลว่ายกให้ ก็เลยว่าเหตุที่มีภพภูมิติดกัน เพราะจะมาอิงอาศัยบุญจากมนุษย์ ที่รู้วิธีการยกให้ แต่มนุษย์ก็เหลือเกิน <laughs> ใช่ว่าจะรู้วิธีทุกคน พวกไม่เชื่อก็เยอะ เพราะไม่เห็นด้วยตาและฉันจะไม่เชื่อเนี่ยพวกมี ความคิดชนิดเนี้ย เปรตอด <laughs> เปรตอดแน่ แต่มันมีมนุษย์ชนิดหนึ่ง ที่รู้ ได้ยินได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้า จากสาวกของพระพุทธเจ้า จากพุทธศาสนิกชนคนที่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมทั้งหลาย เขาบอกว่าทำความดีและอย่าลืมยกผลของความดีนี่ ให้เปรตด้วยเนอะ ความดีที่เราทำ จะมีประโยชน์กับพวกเขามาก ถึงขั้นบางพวกได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปเสวยสุข สูงกว่ามนุษย์ก็มี แต่ถ้าว่ามนุษย์ไม่ยกให้นี่เขาจะต้องอยู่เป็นเปรตนานจนกว่าจะหมดอายุ แต่ถ้ามนุษย์ยกผลบุญให้นี่ เขาจะได้ ลัดชั้นพาดชั้น เลื่อนขั้นโดยไม่ต้องรอให้ถึงกำหนด หมดเวรหมดกรรม ไปได้ก่อนเวรกรรมจะหมด เนี่ย ก็เลยว่ามนุษย์ที่มีความใจบุญสุนทานนี่จะเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายคือพวกเปรตนี่แหละ จะชอบ จะรัก พอเปลี่ยนจากเปรตปุ๊บ พวกมีบุญมากไปเป็นเทวดา เอาว่าไปเป็นลุกขภูมิก็ได้ไม่ต้องเทวดาชั้นสูงอ่ะ ไปเป็นลุกขเทวดาพรหมเทวดาไปเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกานัง ก็อยู่ติดกับมนุษย์เหมือนกัน เขาก็จะรู้ว่าโอ้เราได้มาเป็นเทวดาเพราะอะไร อ๋อเพราะมนุษย์ผู้นี้ อุทิศบุญให้เรา เราจะสงเคราะห์ตอบแทนทดแทนบุญคุณมนุษย์ ผู้นี้ได้ยังไงเขาจะหาช่อง อยากจะตอบแทน ก็เลยมนุษย์ที่มีเทวดาอารักขานี่แหละ เขาเคยเกื้อกูลกันไว้ เขาทำให้เปรตไปเป็นเทวดาเทวดาก็เลยมาคอยสงเคราะห์เขาอยู่ เมื่อตกทุกข์ได้ยาก ถ้ามีองค์ประกอบครบที่จะช่วยเหลือได้ ดูแลอารักขาได้ ให้แคล้วคลอดปลอดจากความทุกข์ปลอดจากภัยทั้งหลาย ชีวิตมันมีความโยงใยเกี่ยวเนื่องกันนะถึงว่าเราไม่ได้อยู่เดียวดาย โลกใบนี้ไม่ใช่อยู่เฉพาะระบบของวัฒนธรรมประเพณีที่มนุษย์ตั้งกันขึ้นมาตามประเทศตามหมู่บ้านของตัวเองเท่านั้น ที่ละเอียดกว่านั้นมีอยู่ งั้นเราจะยกบุญให้เปรต ทั้งหลาย จิตวิญญาณทุกดวงนะอันควรจะรับได้มารับไป